สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำตาลฟอร์ดปทุมนะคะ กับช่องน้ำตาลฟอร์ดปทุมค่ะ วันนี้นะคะ น้ำตาลจะพามาดูเจ้าตัว XLT นะคะ สี่คูณสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวนี้แปลงโฉมหน้ามาใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะ แปลงโฉมหน้ามาใหม่นะคะ เป็นโฉมหน้าของ Everest ตัวสปอร์ตนะคะ กระจังหน้านะคะจะเปลี่ยนเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นสามมิตินะคะ ตัวนี้ก็ custom ไฟมาให้ใหม่นะคะ เป็นโคมเดิมนะคะ แต่ทำไฟมาให้ใหม่ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มาส่วนของกันชนนะคะ ตัวนี้ก็ยกชุดมาใหม่เลย ก็จะเป็นกันชนของหน้า Everest Sport นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ เป็นสีดำเงามาต่อด้วยส่วนของด้านข้างกันบ้าง ส่วนของด้านข้างนี้นะคะ ก็ส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็น อี ที นะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ พร้อมกับยางนิโตะนะคะ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนหูกระจกนะคะ มองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงา แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มไอคูเขียวใสนะคะมาส่วนท้ายกันบ้างนะคะ ส่วนท้ายนี้ก็จะแปลงตัวของท่อมาใหม่นะคะ ยกทั้งเส้นนะคะ เป็นสแตนเลสเลย เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว XLT ตัวนี้นะคะ XLT เกียร์ออโต้สี่ประตูนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แบบนี้นะคะ แบบสไตล์เรียบๆนะคะ สามารถติดต่อน้ำตาลมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าลิงก์ ID Line นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปน้ำตาลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย